เสียงเพลงช่วยเยียวยาจิตใจนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าศิลปินเราต้องการการเยียวยาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น โอนนะคะสำหรับ guest ย้ำอีกครั้งหนึ่ง guest อย่างพี่ฮาร์ดนะคะแล้วก็อย่างพี่นาโพลีแคทเนี่ยก็จะขึ้นชื่อบัญชีของมูลนิธิกระจกเงานะคะซึ่งจะเอาไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะคะก็ใครที่อยากจะ ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดบริจาคผ่านมูลนิธิกระจกเงาได้ QR code ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะส่วนศิลปินที่เป็นศิลปินวงเล็กวงน้อยของเราทุกคนจะขึ้น QR code ของตัวเองก็อยากให้ทุกคนช่วยกันโอน50 100 200 1,000 ตามกำลังทรัพย์นะคะช่วยกันเพื่อให้ศิลปินของเราผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้และตอนนี้นะคะได้เวลามาเจอกับศิลปินที่ทุกคนถามหานะคะหลายคนแซวว่าขอสักช่วงให้ธนนได้ไหมช่วงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่การร้องเพลงดิฉัน จัดให้แล้วค่ะเชิญพบกับคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจค่ะไม่ร้องเพลงค่ะ
สวัสดีครับ
ระแวงไม่ร้องเพลงนะโอเคนะ ก็คนถามหากันมานะคะตั้งแต่ช่วงขยับเข้ามานิดนึงค่ะตั้งแต่ช่วงเข้าคอนเสิร์ตนะคะว่า เอ๊ะธนาธรจะร้องเพลงหรือเปล่าเพราะว่าจะต้องมีมาตรการรับมือนะคะว่ามาตรการรับมือในการ ร้องนำของธนาธรนั้นเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นการร้องนำดนตรีนะคะร้องนำกีตาร์และร้องนำอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เลยอยากจะให้คุณธนาธรมาพูดเล็กๆน้อยๆแทนการร้องเพลงนะคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่ามั่นใจตัวเองมากนะครับตั้งแต่เล็กจนโตผมเป็นนักร้องนำมาตลอด
นำอะไร
นำจังหวะ
นำจังหวะนำดนตรี
นะครับ
นำทุกๆคนเลยนะคะ
ครับก็จริงๆทุกท่านครับก็อยากจะ ใช้โอกาสนี้สั้นๆนะครับกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ของคณะก้าวหน้าผมต้องบอกว่ามันเกิดจากที่เพื่อนพ้องน้องพี่ของพวกเราที่อยู่ในสายบันเทิงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นศิลปินนะครับร้องเพลงให้ความสุขกับผู้คนตามผับตามบาร์นะครับคนต่างๆเหล่านี้คือคนกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดและจนถึงวันนี้นะครับพวกเขาหลายคนก็ยังกลับไปใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ยังไม่มีโอกาสได้ทำมาหากินตามปกตินะครับพวกเขาหลายคนศิลปินมากมายนะครับ ที่ผ่านมาก็พยายามดิ้นรนเอาตัวรอดโดยการหาอาชีพเสริมอื่นๆไม่ว่าจะขายหมูปิ้งขายขนมปังทำขนมเค้กนะครับจน เงินเก็บล่อยหลอกันหมดแล้วและที่ล่อยหลอไปตามเงินเก็บก็คือความฝันของศิลปินเหล่านั้นพวกเขาก็คือคนเหมือนกับเรา มีความฝันเมื่อหาเงินได้เลี้ยงตัวเองได้ก็มีความฝันอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถนะครับอยากจะเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวอยากจะเอาเงินไปสร้าง ครอบครัวที่ดีแต่ความฝันต่างๆเหล่านั้นของพวกเขาก็เหมือนกับคนอีกหลายล้านคนในประเทศไทยที่สูญสลายหายไปในช่วงโควิดนะครับ ต้องอย่าลืมว่าอาชีพศิลปินนะครับเป็นอาชีพที่ไม่มีเงินเดือนประจำนะครับไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีประกันสังคมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปร้องตามสถานบันเทิงตามผับตามบาร์ ก็ได้เงินสดกันเป็นคืนๆไป นะครับดังนั้นพอเกิดวิกฤตแบบนี้ในสังคมที่ไม่มี safety net นะครับไม่มีมาตรการทางสังคมที่รองรับคนที่พ่ายแพ้ต่อระบบได้อย่างดีพอคนกลุ่มนี้คือหนึ่งกลุ่มนะครับที่ประสบปัญหามากที่สุดและได้รับผลกระทบมากที่สุดคณะก้าวหน้านะครับซึ่งโครงการนี้ต้องบอกว่านำโดยอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลและคุณพรรณิการ์ วานิชนะครับซึ่งทั้งสองท่านก็เป็นคนที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาวัตถุประสงค์ก็คือง่ายๆครับอยากจะเชิญนักดนตรีที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง เข้ามาร่วมร้องเพลงกับพวกเราให้ความสุขกับผู้คนให้กำลังใจกับผู้คนที่กำลัง ท้อแท้กับการใช้ชีวิตในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด คนที่กำลังหมดหวังกับการเมืองคนที่รู้สึกว่า ประเทศไทยมันไปต่อไปข้างหน้าได้ไม่ได้มากกว่านี้แล้วเราอยากจะเชิญศิลปินเหล่านี้มาร้องเพลงเพื่อให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนและขณะเดียวกันก็วิงวอนขอพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ยังมีกำลังทรัพย์เหลืออยู่บ้าง นะครับให้ ค่าเสียงดนตรี ให้ค่ากำลังใจกับนักดนตรีที่ไม่ได้มีชื่อเสียงใหญ่โตที่มาร่วมร้องในวันนี้ในโอกาสนี้นะครับขอให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ขอบคุณศิลปินทุกคนที่มาร้องเพลงเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับประชาชนให้ทุกคนอยู่เคียงข้างกันต่อสู้กับโควิดต่อสู้กับเผด็จการไปด้วยกัน แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับกลุ่มศิลปินที่พอมีชื่อเสียงที่มาร่วมงานในวันนี้ที่ทำให้งานวันนี้คลึกครื้นมากขึ้นด้วยนะครับพวกเราคณะก้าวหน้าขอเป็นส่วนหนึ่งของ ความพยายามที่จะช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนในภาวะที่ทุกข์ยากแบบนี้แน่นอนที่สุดเราไม่ได้มีทรัพยากรเยอะแยะเราไม่มีอำนาจเยอะแยะแต่ภายใต้สิ่งที่พวกเราทำได้ก็ภายใต้ทรัพยากรที่เรามีอยู่เราช่วยทำอะไรได้ก็อยากจะทำให้เต็มที่นะครับนั่นก็คือวัตถุประสงค์ที่เราจัดงานในวันนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะก็ สัญญากับประชาชนว่าจะทำให้ดีที่สุดนะคะ เราก็รู้ว่าสิ่งที่เราจัดขึ้นมาคอนเสิร์ต2วัน ได้แค่ 24 วงเล็กๆนะคะแล้วก็มีแขกรับเชิญมาอีก 7-8 คน เป็นส่วนที่เล็กมากๆของกลุ่มคนดนตรีที่เดือดร้อนนะคะ เพราะว่าสมาพันธ์คนทำงานกลางคืนเนี่ยเขารับขึ้นทะเบียนคนศิลปินที่ได้รับความเดือดร้อน เพียงแค่ไม่กี่วันเนี่ยคนที่มาขึ้นทะเบียนกับเขาคือเกือบ 20,000 เกือบ 20,000 คนนะคะ เพราะฉะนั้นมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่มากมายเต็มประเทศนี้ไปหมด เราช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะคะ แล้วก็คนที่จะช่วยศิลปินเหล่านี้ได้มากที่สุดไม่ใช่คณะก้าวหน้า แต่คือพี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยกันบริจาค ระดมทุนให้กับศิลปินเป็นการเล่นเปิดหมวกง่ายๆนะคะ เป็นการเปิดหมวกออนไลน์ในวาระที่เรายังมาเจอกันใกล้ชิดไม่ได้เพราะโควิด ชอบเพลงไหน ชอบศิลปินวงไหน หรือว่าอยากช่วยพวกเขาสนับสนุนพวกเขาบริจาคเงินให้จะมากจะน้อยแล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคน รวมถึง ช่วยสนับสนุนคณะก้าวหน้าด้วยนะคะ ให้สามารถทำโครงการที่เป็นประโยชน์กับสังคมได้ต่อไปนะคะ เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวเราให้คุณธนาธรลองอ่านชื่อเสื้อค่ะ ชื่อเสื้อ
กูจะเล่นมึงจะทำไม
ไม่ผ่านเอาใหม่ ชื่อเสื้อ
กูจะเล่นมึงจะทำไม
ไม่ผ่านไม่เป็นไรนะคะชื่อเสื้อกูจะเล่นมึงจะทำไม energy แบบนี้นะคะคุณ Thanathorn ก็คือทำไม่ได้ยิ่งกว่าน้องแคนแคนนะคะเอาเป็นว่าฉันพูดคนเดียวก็ได้ฉันเป็นคนร้ายเหรอนะคะเสื้อตัวนี้ราคา555 555 บาทนะคะแต่ในวาระที่ไหนๆคุณ Thanathorn มาช่วยเราขายเสื้อนะคะเนื่องจากว่า เสื้อมีจำนวนจำกัด200ตัว น้อยอยู่แล้วเราอยากจะให้มัน Exclusive ขึ้นไปอีกจะมีเสื้อ10ตัว ที่มีลายเซ็นของธนาธรนะคะเสื้อ10ตัวที่มีลายเซ็นของธนาธรขายในราคา 2,475 บาทนะคะแพงไหมแพงค่ะเพราะว่าฉันต้องการเอาเงินมาทำกิจกรรมอื่นต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันสนับสนุนใครมีเงินเดือนมีทุนทรัพย์นะคะ ช่วยกันซื้อเสื้อกูจะเล่นมึงจะทำไมที่มีลายเซ็นของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ 2,475 บาท F เข้ามาในเพจคณะก้าวหน้า F ก่อนก็คือบอกว่า ขอเสื้อกูจะเล่นมึงจะทำไม ธนาธรนะคะ F เข้ามาในเพจคณะก้าวหน้าแล้วเราจะติดต่อกลับไปนะคะแต่ว่าให้ทักเข้ามาก่อนใน inbox page ของคณะก้าวหน้านะคะว่าขอ F เสื้อกูจะเล่นมึงจะทำไมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ ประมาณนี้
ครับก็วันนี้ก็คงพบปะพูดคุยกันสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับอีกครั้งให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนนะครับหลายครอบครัวนะครับที่ พวกเรานะครับคณะก้าวหน้าได้ไปพบเจอมาก็อยู่ในสถานการณ์ยากลำบากจริงๆหลายคนนะครับมีผู้ป่วยมีญาติมิตรนะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ดีหรือว่าติดเชื้ออยู่ในระดับสีเขียวก็ดีนะครับแต่ไม่มีทางออกไม่มี ที่ไปนะครับเราก็ให้กำลังใจกับ ทั้งผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวทุกท่านนะครับที่กำลังต่อสู้ดิ้นรน ในสภาพความเป็นอยู่ของตัวเองนะครับให้กำลังใจทุกคนอย่าท้อถอยอย่าหมดกำลังใจนะครับชีวิตทุกคนมีคุณค่ามีความหมายนะครับ ถ้า ได้ยินเสียงผมอยู่ในคืนนี้นะครับก็ขอให้ มีกำลังใจในการก้าวเดินไปต่อไปครับ